ก็สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะกับ TheHe นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวทางห้องคอมนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะจัดคอมเซตใหญ่มานะครับ ไม่ได้อู้นะ แต่ว่าช่วงนี้ยังศึกษายังทำมีอะไรเกี่ยวกับอะไรยังแบบลองศึกษาเกี่ยวกับโปรแกรม OBS เรื่องของเกมที่จะ cast ต่อไปนะครับ ก็ไม่รู้นะว่ามาขนาดนี้ได้ไงนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปดูที่คอมก่อนเลยนะครับ ตัวคอมนั้นก็จะเป็นRyzen 3500ครับผม 1660 Super นะครับ ก็จัดว่าสวยแจ่มแวววับ จอนะครับ 27 เฮิร์ตซ์แล้วก็ไปที่ green screen ของเรานะครับผม แล้วก็ที่ไมค์ครับผม ตอนนี้ไมค์ก็ยังมีปัญหาอยู่ Xbox 400 นะครับ ก็ไมค์มันเขาก็ใช้ได้แหละ แต่ว่าผมทำให้มันแบบใช้ไม่ได้เองนะครับ ก็ซึ่งไม่รู้นะครับว่าเรามาขนาดนี้ได้ไงนะครับ คือขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่กดเข้าติดตามมาในช่องของผม ถึงแม้มันจะเป็น 50 sub เนี่ย มันก็เป็น 50 sub ที่มาไกลจริงๆครับ จาก 4 คนให้เพื่อนเนี่ยกดติดตามไปแค่ 4 คนนะครับ แต่ว่าก็มาถึงขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เราก็ได้อัปเกรดเพิ่มนะครับ นี่เมาส์ทั้งเมาส์คีย์บอร์ดสุดสับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยแนวทางการทำช่องเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่มันเป็นแนวเนื้อเรื่องมากขึ้น เราอาจจะไม่ได้ใช้ เราอาจจะไม่ได้เล่นแต่เกมแบบโป๊กเกอร์หรือเกมแนวแบบ MOBA ไม่ใช่เกมแนวแบบ mobile มือถืออะไรเงี้ยอาจจะน้อยลง แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบเกมแนว PC แบบเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้น ซึ่งผมก็อยากเล่นเกมแนว PC มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เก่งภาษาอังกฤษครับผม ผมก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องได้ศึกษาภาษาอังกฤษไปด้วย เพราะว่าถ้าเราอยากจะเล่นแนวเนื้อเรื่องเนี่ย มันเพราะว่าเกมส่วนมากมันก็เป็นแนวภาษาอังกฤษเนาะ ผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วก็เรียนรู้กับตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ให้ในการ cast ออกมาเนี่ยมันได้ดีขึ้น ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ครับผม ต่อจากนี้ไปก็อาจจะมีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ทำเพจเกี่ยวกับเกมอีกขึ้นมานะครับ คือตอนนี้เรามีช่องทาง YouTube แล้ว แล้วเราก็จะมีช่องทาง Facebook นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขยับขยายในการใส่เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มารีวิวห้องคอมไม่เฉยนะ ต่อจากนี้ไปฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ กับช่องทาง TheHe นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์มาครับ มันเป็น 50 sub ที่สุดยอดจริงๆครับผม เดี๋ยวขั้นต่อไปจะเพิ่มไปขึ้นเป็น 100 sub ให้ได้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เชียร์ผม วันนี้ไม่มีอะไรมากผม สวัสดีครับ